เออมึง
กูกับมึงก็เอากันตั้งหลายรอบแล้วอะ ใช่ปะ
จริงเหรอวะ กูไม่ได้นับเลยอะ
คือไงวะ กูกับมึงเป็นอะไรกันอะ
แล้วมึงอยากเป็นอะไรอะ Fuck buddy หรือ Friend with benefit อะ
ต่างกันยังไงวะ
ก็อย่าง fuck buddy เนี่ยมึงก็ไม่ต้องสนใจเลยเว้ยว่าเขาเป็นอะไรทำอะไร แค่เหงาก็โทรมาเอากัน แต่อย่าง friend with benefit เนี่ยมันก็ต้องมีความเป็นเพื่อนบ้าง ไม่ใช่เอากันอย่างเดียวชอบอะไรเหมือนกันไปดูหนังกันไปกินข้าวกันอะไรประมาณเนี้ย
แล้วกูสำหรับมึงเป็นแบบไหน
มึงเป็นอะไรเนี่ย ไอ้บอกแล้วว่ามึงอินแล้วอ่ะ กูจะได้หยุด กูไม่ชอบดราม่า
กูไม่ได้ดราม่า กูแค่อยากรู้ก็เลยถามอะ อีกอย่างกูก็ไม่ได้ชอบมึงขนาดนั้น เออ กูก็คงเป็น fuck buddy แหละ ก็ เอาแต่ในห้องอะ รู้จักก็ผิวเผิน
เฮ้ย น้อยใจเหรอ เออ เดี๋ยวมึงกับกูไปกินข้าวดูหนังกันบ้างก็ได้ ชีวิตกูไม่ได้มีแต่เรื่องเซ็กนะ แต่มึงแค่ขยับสถานะขึ้นมานิดนึง โอเคไหมหยอง
หย่องพ่อมึงอะกูไม่ได้หย่องแล้ว